สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
<laughs> โดยมาเมืองลานแปลงทางให้ลุงเพิ่นพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยก็อุ้มน้องวาสนาหวนอยู่พี่น้องเอ้ย ไปซักวัคซีนมา เพิ่นให้เนาะ โอ้ แปลงทางให้ลุงมาลูก อ้าว คือเปื้อนนั่นนะ <laughs> บ่ลูก
อย่ากูเลย อย่าเลย
ป้าบ่อยู่ใกล้หรอก ย่านนะ เออ ฉันแหละลูกหลานเอ้ย ให้มันไหลลง จังบ่เป็นขี้ตมอังอยู่นี่ เด้อพี่น้อง ทางดักเนาะ แต่มันไปบ่ได้พี่น้อง มันสิไปได้แต่ยะๆ นี่เนาะ
เสื้อผ้าน่ะ ให้ซัก
เจ้า
เฮ็ดจังดี โอ้ แบบนี้ต้องไปล้างก่อน ไปอันเปิดน้ำสายรถ ไปเปิดสายเลย ไปเปิดสายล้างเลย อย่าไปถิ่มใส่กระซ้ำแม่นะ
ว่าไป
เปิดสายแล้วซักเองโลดตัวนี้นะ เดี๋ยวแม่เมื่อล้างถังก่อน อยู่ช่างอะนะ
คือว่าคุดจุดใจอยู่ สบายดี เบิ่งกันนี่เปื้อนเต็มหมดเลย
ตายเลย
เอามันไหลคืนนะลูกหลาน เจ้าขุดทางนี้เลิกโพด มึงไหนทางนั้นมันไหลลงมาพี่ละ <laughs> ว่ายายดิ่นลงนั่น อย่าดิ่นแบบนั้นลูกหละ
คืออะไรวะ
เอาเจ้าขุดทางนี้เลิกโพดเลยลูก มันเลยไหลอย่างนั้นมาพี่ <laughs> ขุดบ่อนนั่นอีกค่ะ ขุดบ่อนกลางค่ะ ขุดอีกบ่อนกลางค่ะลูก เออ บ่อนกลาง บ่อนตัวขุด แม่น บ่อนตัวขุด เออ แรกๆ นะ พี่ กูตัวนี้ เออ ให้มันไหลลงมาทางนี้ ตกแล้งก่อนพี่น้อง ไอ้ป้าจ่อยสิเอาขี้ดินมาถมให้เพิ่นเนาะ เพราะมันเป็นนั่นดินเฮือนหลังนี้พี่น้องเนาะ แต่ว่าป้าจ่อยว่ามีทางออกก็เลยออกนี่พี่น้อง ทางเมืองตกแล้งเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเคลียร์ให้ก็สิเคลียร์ทางนี้กับแปลงทางนี้อะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่เคลียร์อยู่เนาะ โดยลูก โดย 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 ว้าย วาสนาก็มีแต่ให้พี่น้องเอ้ย ฉีดวัคซีนมาเนาะ โดยลูก โดย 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 โห เมืองไอทิดแปลงทาง มันไหลมาทางนี้เบิดลูกหลานเอ้ย
ดินแข็งเลยปะ ดินเนี่ย
ฮะ มันบ่ไหลก็ยามดอก กล้วยให้มันไหลลงมาหา พอละ จี้ลงบุญไว้สิเอาปูนนะมาเทใส่หอมหอมพอได้ห้อยตีนรถออกพี่น้องเนาะ แต่ว่าฝนตกซะก่อน เพิ่นก็เอาดินจี้มาโรยโดยโดยเมียนเนาะ โดย
ได้บ้างเลย
ไหนมาแล้วบ่เออนั่นแหละ
แบ่งมือก็
โดย เจ้าขุดต้องเลิกได้ทั้งเมืองทั้งนี้ได้ย้อนขึ้นอีกนะ ใช่ลูกใช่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  นอนกับบ่คักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเจ็บ เพิ่นให้สิเว้าว่าพี่น้องเอ้ย อุ้มหวนอยู่ ปงนอนลงก็ให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาใจเพิ่นก่อนมื้อนี้เพิ่นเจ็บเนาะแต่เก่านั่นก็ บ่ได้ค่อยอุ้มปานใดหรอกพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็มีแต่ปงให้เพิ่นนอนให้เพิ่นดิ้นอยู่ นี่ อุ้มสิบัดรับแหน่บัดปงลงว่าขี้บาปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้แท้ให้ว่า เจ็บพี่น้องเอ้ย ฉีดวัคซีน3 เข็มมื้อนี้ โอเคลูกดามันไหลมันคอยไหลลงอยู่ดอกบัดนี้ มันตกเพราะว่าตกแห้งมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยหากระแลดหากระแห้งเนาะ ตกแรงนี่ย่านถมตั้งแต่พุ่นได้พี่น้องตั้งแต่พุ่นตั้งแต่บอนงัวพุ่นแล้วใหญ่ลงมาพี่ สาวไปรถจักสิพ่อหรือบ่ จะมาถิ่นคักถิ่นเน่ร้านคอยวันนี้ ลงมาและ โดยดุโดยโดย ใครแต่ว่าหมองนี่ป้าจ่อยเทปูนแล้วพี่น้องซ้ำบ่เทนี่ก็ป้า มุนหมองนี่ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครทว่าออกมานี่แล่นสะดวก ไปติดบ่องหันบัด มันเป็นทางโค้งน้ำหันเนี่ยพี่น้องถ้ามาทางตรงจวดแล้วมันก็สิบ่ บืนปันไดหรอก แบบโค้งบ่นั่นเนี่ย จนนั่นไล่เติบพี่น้อง สายทิศกับหมู่เพิ่น รถถีบไฟฟ้าเพิ่นจึงออกง่ายว่ะป้าว่ะ <laughs> ที่รถถีบไฟฟ้าเจ้าขี่ได้เลย ฮะ รถถีบไฟฟ้าป้าจ่อยตีนมันแตก ลุงบุญซื้อมาให้ใหม่ยังบ่ทันได้เปลี่ยน ตัวว่าซื้อตีนเท่าไร 130,000 หอมเลย 100,000 กับ 30,000
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนหรอบ่
เปลี่ยนแต่ท่า
เออ
มีใส่มันนั่น
ใช่ ใช่ ของป้าบ่ได้มีใส่ มันตีนมันแตก <laughs> ว่าสิไปกินเฟอเลยบ่ได้ไปซ้ำมื้อนะ ตีนรถป้าจ่อยเพ
เห็นเนี่ย มือดุย มือเนาะปะ
โดย
มือเนาะปะ
โดย
เปียกลงเลย
เดี๋ยวจะ
ถามมันจะดี
หา มันก็ไหลดัวๆ ลงมา มันก็แห้งไวค่ะ เห็นบ่ ป้าจ่อยหางยาก น้องบ่ได้เฮ็ด ฮะ สตาร์ทลงบัด โดยลูก โดย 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 เอ้ย เมื่ออาบน้ำเปิดล้างสายยางเรียบเจือแล้วหอมเด้อเสื้อตัวนะ จังให้แม่ตัวซักให้มันเปื้อนนั่น ไปปนกับตัวอื่นได้ นี่ก็จนอ่างนี่พี่น้องเนาะ ทางเพิ่นให้เที่ยวพี่น้องเอ้ย คาละขั่วตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ไปหาตัวนะพี่น้องเอ้ย มันบ่บรมรถลงบุญเนาะ โค้ง ก็ต้องเที่ยวเลินเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้เนาะ ตกแล้งก่อนเด้อ ข่อยสิถมให้ <laughs> ตอนยามนี้บ่มีไผมาส่งขี้ดินได้ยามนี้ ตกแล้งก่อนพี่น้องเอ้ย ที่ทางลัก มันก็สิเที่ยวไล่เป็นหม่องเป็นหม่องพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เพิ่นก็ทันได้ยับอีก อันนี้เพิ่นก็สิยับมันจากลักสั้นนี่มาหาลักยาวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พูนพี่น้องเอ้ย ชุดพูนเนาะ มันแคบ บางมื่นนะลูกละ บางมื่นได้ค่ะ ยามมันออกมันไหลได้สำใดสำนั่นแหละ พอแล้วจะพากันดีดไปอาบน้ำไหมลูกเว้ย ทางน้ำไหลคืนมานะค่ะ น้ำมันกำลังไหลดัวๆ ลงอยู่ ยามมันออกลูก ไปอาบน้ำไหม ไปล้างขี้ตมไหมลูกไป ช่วงไหนแม่บัวมาได้นี่ แม่บัวว่าสิมา อ้าว เบิ่ง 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 เบิ่งสภาพ <laughs> ไปจับเพื่อนกันแล้วก็เรียกให้ลูกอะ เอ๊ะ ไป ไปลูกไป โอ้ ไป ไปลูก ไป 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 เมือเฮือนฮะ ไป อยู่หน้าเฮือนนี่พี่น้องเนาะ น้ำกะอ่าง โดย ได้ตุ๊ดๆ อยู่ขนาด แถวใกล้ท่อน่ะแปลงอยู่บ่ โดย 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 บ่ขุดมันก็อยากได้นะ มันได้อยู่แล้ว ป้าจ่อยจงท่ออยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ย มันก็ไหลมานี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ไหลซอดมานี้ตามนี้พี่น้องเอ้ย แล้วกะป้าจ่อยสิพามาเบิ่งอีติด มาเบิ่งไอ้ติด มันเป็นหลุมบักใหญ่นี่ มันไหลลงมาทาง จนเพียงจักคอเจ้า ไปไหลแฮงดอกได้ มึงแน่ ลงดกก็ดีรอได้จนเพียงอย่างแน่เจินน้องพี่น้องเอ้ย แต่ยามนี้ไผสิเอาขี้ดินมาแต่ไสถมเนาะ ยามนี้พี่น้องเอ้ย ยามแล้งก่อนจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ขุดขี้ดินไฮ่นามาใส่ แล้วก็เฮาก็สิโบกปูน
ต้องต่อนี่
โดยเมี้ยน แม่น
ต่อปูนนี่ไปอีก
ต่อปูนนะ ตะกี้ป้าต่อจนฮอดพู้น มันหลุดเข้ามา หลุดเข้ามาเบิดเลย มันชุบเข้ามาเบิดเลย ไปจ้ะ โอ้ บ่ใส่กะยาลูกหล่ะ บ่ใส่กะยา แม่น อันนั้นน้องบุญเมี้ยนกอยปูนเทใส่ทางหอมมันลูกหล่ะ ไปอาบน้ำไป มึงเนี่ยเปื้อนแท้นะ ว้าย อันป้าใช่มาเปื้อนแท้ ล้างสายยางสิ แต่ว่าน้ำป้าเนี่ยมันบ่ไหล เพราะว่าป้าเปิดแท็ง เปิดใส่แท็งเต็มนะ เนี่ยมันบ่ไหล พากันไปล้างเฮือนเจ้าผู้เด้อเด้อ เพราะว่าป้าจ่อยเปิดน้ำใดขึ้นแท็งนะ มันสิเต็มแท็งนะ มันบ่นั่นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวป้าจ่อย อุ้มอยู่สิละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นอนเนาะ ป้าจ่อย ปกติลูกนอนป้าจ่อยก็บ่ได้อยากอุ้มหรอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นแบบว่าไปพาเพิ่นไปฉีดวัคซีนน่ะ แบบว่าเพิ่นบ่ม่วนในกระโตเพิ่นนะพี่น้อง มันแบบ ก็เลยคิดแบบลูกก็ได้อุ้ม แบบว่าให้ลูกได้อยู่ใกล้ชิดตลอดจังซี้นะ โป่งลงเพิ่นก็ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ คางออดออดอยู่ ป้าจ่อยเอายาแก้ปวดให้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฉีดวัคซีน ก็เลยบ่เคยเห็นลูกไห้แบบว่าไห้ เพิ่นไห้เจ็บนะพี่น้อง ก็เลยอีตนเพิ่น แต่เฮาก็ต้องจำเป็นก็ต้องพาฉีดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่ออนาคตลูกข้างหน้า สิบ่ได้เป็นโรคอีหยังพี่น้องเอ้ย เวลาแม่อุ้มซี้ก็นอนสอดๆ เนาะ ถ้าว่าลูกอยู่ดีก็บ่ได้เบะนั่นดอกพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็บ่ได้ค่อยอุ้ม มีแต่ป้าให้เพิ่นนอนดิ้นอยู่ ถ้าเพิ่นไห้เนาะ เพิ่นไห้นะก็อุ้มบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็นอนสอดๆ บัดเดือนหน้าอีกก็เพิ่นก็นัดพี่น้องเนาะ วันที่อัน เดือน 10 วันที่ 27 คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบหน้าก็สิสองเข็มเนาะ แต่เก่านี่นอนกลางเว็นเนาะ ปลงลงกะนอนสอดสอด เฮากวนแนวใดก็บ่ตื่นได้ แต่มื้อนี้นั่นปลงลงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ไห้แบบคล้ายๆ ว่าเพิ่นเจ็บนำกระตนกระโตเพิ่นบ่ได้จั่งใดเนาะ ป้าจ่อยก็เลยอุ้มฮวนอยู่พี่น้องเอ้ย มีไข้บ่ก็ยังบ่ได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็เช็คเบิ่งกัน คิงเย็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย ก็แต่ว่าป้าจ่อยหักให้กินยาแก้เพิ่นก่อนเนาะ ยาแก้ปวดนิดหน่อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยาน้ำ ก็เลยยังบ่ได้ไข้ พังเบิ่งมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าย้านว่าเพิ่นเจ็บบ่อนสักยานะ เพิ่นก็เลยอาดอีดอาดอีดอาดอีดอยู่เนาะ ยังหาเมือแล้วบ่นะ บ่ได้นอนนำทิดบ่มื้อนี้ บ่ โอ้โห เพิ่น อาทิตย์ล้างขี้ตม เวลาอุ้มสิบัดนอนคักเลยพี่น้อง คล้ายๆ ว่าได้อายคิงจากโตแม่สิบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ มื้อนี้อาจจะบ่ได้เห็นน้องวาสนาเออออเออออเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นอกจากว่าเพิ่นอารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาเพิ่นไปฉีดวัคซีนมาเนาะ แล้วก็สิเห็นอ้อออแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้อารมณ์บ่จ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เนาะ พาไปฉีดวัคซีนรถอารมณ์บ่จ่อย ออดแอดออดแอดอยู่เนาะ สิก็ได้อุ้มลูกพี่น้องเอ้ย อุ้มฮวนอยู่ จะมาอุ้มสิบัดนอนเลยพี่น้องเอ้ย ให้ลูกได้นอนพักผ่อนแน่นะ บัดเฮาบ่อุ้มบัดอีดอาดอีดอาดอยู่ ไห้ดังไหม เพิ่นเจ็บไห้น้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เพิ่นไห้นี่น้ำตาเพิ่นบ่ออก จ่อยก็อีตนลูก จักก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ <laughs> คือก็ต้องพาลูกฉีดอยู่ดีหั้นนะ ไห้จนน้ำจนสะอึกสะอื้นพี่น้องเอ้ย เจ็บ มื้อนี้ก็สิบ่เห็นร่าเริง อ๋อแอหยอกกับแม่จ่อยเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มื้อใหม่พุ้นแหละ เพิ่นช่วงก่อน พี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ เข้ามาเมืองน้องวาสนาก็อารมณ์บ่จ่อยเด้อ มื้อนี้เด้อเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี นี่พี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ เนาะ ฟ้าฝนหยุดตกแล้ว